ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจากใจอีกครั้งนะครับ ที่ ทุกๆท่านนะครับ ยังอยู่กับลุงพลนะครับป้าแตน ที่บ้านกกอกนะครับ ก็ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ร้อยเท่าพันเท่านะครับ ส่งมอบกลับคืนไปให้ทุกๆท่านเลยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบพระคุณลุงพลมากนะคะ โอเคค่ะ
โอเคนะครับผม
ก็ให้ลุงพักผ่อนเนาะลุงมีใครจะเซอร์ไพรส์อะไรลุงอีกไหมคะ
เออทรงผมลุงเทขนาดเลยมางวันนี้ครับ
ไปตัดแม่พ่อละใช่
จังว่า เอฟ ซี บอกหลายคนเดี๋ยวไปตัดผม ขึ้นลุงเด้อเพิ่นว่า
ทรงทรงนี้เป็นทรงคล็อกสูงนะครับ นะครับ
คลอกสูง
ใช่
เวลาไปหาสร้างนี่ต้องบอกว่าคลอกสูงวางศีลบ่ครับ
แมนครับ
โอ้
เพิ่นเพิ่นบอกว่าเอาทรงไหนลุง เอาทรงแบบ อ่า มหาไทยอ่ะ ผมบอกเอาทรงแบบมหาไทยแบบทหาร
อ๋อ
แบบทหารอ่ะ
ครับเพิ่นเอาส่งนี่ให้แม่นบ่ครับบัดนี้
ทีนี้ ทางช่างช่างก็บอกว่า งั้น งั้นจะตัดให้ลุงเป็นทรงคล็อกสูง ผมก็เลยเอาเลยครับ งั้นคล็อกสูงก็คล็อกสูง ทีนี้ตัวเองก็หลับครับ
อ๋อ
นั่งหลับ มือแกนิ่มมากครับ แกตัดไป ผมก็หลับครับ หลับไม่รู้ตัว
แสดงว่าสร้างตัดผมนี่บ่ฮู้เมื่อแม่นบ่ครับรับสนิท
ผมผมผมเนี่ยไม่รู้ตัวว่าเขาตัดทรงอะไรให้ พอตื่นมาช่างบอกตัดเสร็จ ใช้เวลาสี่สิบนาที ช่างบอกเสร็จแล้วครับ ผมก็เลยถามมาทรงอะไรครับ ช่างบอกว่าทรงคล็อกสูงครับอ่ะคล็อกสูงก็คล็อกสูง
คล็อกสูงนะครับอ่าถ้าใครจะไปตัดนะครับ
นะครับ
อย่าลืมนะครับบอกช่างด้วยนะครับทรง
แต่ส่วน ส่วนป้าแตน
คล็อกสูง
ป้าแตนบอกว่าทรงเนี้ยทรงผบมร ผบมร
พบมรแปลว่าไงครับ
ครับ ผู้บังคับบัญชาเมียและลูก
ป้าแตน
นะครับ
ตัวย่อของป้าแตนนะครับ
ต่อไปก็คงให้มันยาวขึ้นเนาะ ช่วงนี้มี โรคระบาดเยอะนะครับ ก็เลยตัดให้สั้นหน่อยๆนะครับ เพราะว่าจะได้สักสองเดือนสามเดือนค่อยไปหาช่างนะครับ เราจะได้ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าช่าง ตัดผมนะครับเขามีโอกาสที่จะสัมผัสกับ ลูกค้า
ครับ
ที่มาจากทุกๆที่นะครับ
แมนครับแมนครับผม
ผมก็ยังกลัวๆอยู่นะ กลัวมากนะครับ ถ้าเข้าร้านเสริมสวยนะครับ อันนี้ไม่ได้ว่าอาชีพเขานะครับ แต่ด้วยความที่เรากลัวนะครับ แหบแล้วครับ แหบแล้วนะครับ ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ก็เป็นห่วงเป็นใยนะครับ ถ้าเกิดเราอยู่รวมตัวกันนานๆนะครับ เกรงว่าอาจจะนะ มีคนอื่นที่เขาไม่ไม่ หวังดีกับเรานะครับ เขาจะมาหาว่าเราเอ่อจัดกิจกรรมอะไรทำไมไม่เคารพนะครับ
แมนใช่ ใช่ครับผม
การ ทิ้งห่าง social distancing นะครับ ซึ่งลุงพลก็ย้ำเสมอนะครับ เรื่องการทิ้งระยะห่างนะครับ ถึงแม้เราจะอยู่ในพื้นที่นะครับ โอกาสที่เราจะ เจอกับโรคมีครับแต่เปอร์เซ็นต์มันน้อยนะครับ แต่ด้วยความที่เราอยู่กันเป็นกลุ่มก้อนนะครับเราก็ต้องระมัดระวังนะครับระมัดระวังเป็นหูเป็นตาด้วย ช่วยกันเนาะ ทุกๆด้านนะครับผมเชื่อว่าเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ ก็ขอให้คนไทยทุกคนสู้ๆครับ ลุงพลเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณลุงมากเลยนะคะ
นะครับขอบคุณพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกท่านขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผม ขอให้ลุงไปพักผ่อนนะครับ
เออนิกกี้ก็น่ารักด้วย
เวลาเสียงดนตรีแล้วก็ทำหาง
กระดิ่งหาง
หายแล้วหายแล้ว หายแล้วดูใครจะทำมัน นี่ต้องมีคนทำเพราะว่าแผลใหญ่มาก
ว่าอะไรหิ้วไป
มันอยู่บ้านไม่มาต่อยนะ
ตกใจว่าโดนตา ผมว่าเขาคงทำ ถ้าเป็นคนทำมันนะ โอกาสให้ตาบอด แต่คือมันมันหลบทัน แต่ว่าโอ้
จะโกนนึงอันล่ำล่ำจะแห้งล่ำน่ะนะ
เออเออเออเอาเลยอ่ะ ซาวคนนี้อ่ะ
อ่าสวัสดีอีสี่ทุกฐานทุกคน
อ่า
เด้อจ้าเด้ออยู่ดีไม่แห้งความเจ็บอะไรความใครยังมีเด้อ ยายยายยายล่ะฉลายเขาฟัง
สลาย
เอาเลย
มีได้บูดได้กันล่ะฮะยายล่ะฉลายเขาฟัง
เอาเลยเอาเลย
เออ
อ่า
อันนี้นะ
อย่าเท้า ห่างเครื่องอันนั้นน่ะห่างเครื่องเอา
เอ้ยมาเฮ้ย
ห่างเครื่อง
มาน้ำเดียวนี่มันมีโมนน่ะฮะ
เออเออ
เยอะลำ
เอา
ลำ
เอาเลย
ลำไม่ฟังไม่
จ้า
ช่างนะคะนี่เปย์ให้ เอฟ ซี
จะลำให้ฟัง
จะรำให้ฟัง
เพราะว่าเดี๋ยว เอฟ ซี จะไม่รู้เรื่องนะคะจะใหญ่เบาพี่หรือว่า
เอาเอาเลย
ได้จ้ะ
เอาเลยเอาเลย
แต่งตัวให้แล้วลูกหลานแต่งให้กันแต่งล่ะ
สวยเต็มที่เลย
จ้าจะ
เอาถอดเอาถอด
จังได้จ้ะ
มาเลยจ้ะยายนะมากับพี่ทัศนาทางนี้จะ
เรามีเฮอจะ
มากับพี่
เรามีเฮอไหน เรามีเฮอคอยจะเฮอไหน
เออ
ยายยายก็ไปต่อให้ยายวีหน่อย
เอาเร็วเอาเร็ว
อ่า เอาเลย
เอาถอนนางเอกเลย
มึงสายตา
จังว่ากับพี่ไส้เอ้ยกุกจิกแล้วมันมีหลายการ
โอ้อยากตบมือจังเลย
เอาเรื่องนี้เอาเนาะ
จ้าเอา
เออ
แล้วมันมีหลายการกกตาแล้วมันมีหลายงาบาสนาอีนางน้องน้อยคอยใดจังใดนั่น ลานาลาหนูงนนาโอรักกันมาแต่ดนแล้วแต่ดนแล้ว
เต้นแหลนเต้นแหลน
เป็นปืน
อันนี้เป็นหมอเคนนะคะ
เออโอ้เยี่ยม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 
เอออันนี้เป็นหมอแคน อันนี้เป็นหมอแคนโอ้ยกัน
อ่า
อ้าว
ปะเกิบคนเขากันยาพลา
เออเออ
อ่ะปะเกือบกัน
เกิบ
เอาเอา
เด้ออาจจะเจอแล้วนะวันนี้ยายเอ้ย
เอาเอาเอาจะเจอแล้วป่านนี้เอาไว้ให้ละเกิบนะ
หายโอ้ยพยานพลาแต่ค่อยมีค่อยถูกเกิบอันนี้
เอาเอา
โอ้บอกอาจจะเลยจะยาย
จังว่าพี่ใจเอ้ยจังแม่นเลว เห็นหน้าละขามาละยิ้มเป็นแบนเป็นแบนแล้วยังเอาใส่ก่อยเป็นซอยละเอาใส่คอสังมาโตสะลอหลอง
เห็นหนา
นั่นขึ้นกันได้ไป
ตบมือหน่อยค่ะ
ตอสะลอหลอง
เออ
กินดอกไห้ตรงข้าวสาว
มือไม่ว่างนะคะโอเค
เออ
นั่งลำที่มานั่งไกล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 แล้วพ่อใดมันอุ่นใจนั้น <coughs> อ่อนบุญเลย
เอาหมุน
หมุน
อันลาดานะหนูวดนาทางการรับผู้ชักจนเทินเบาสู่เพิ่นเราบ่คล้องได้เอาเบาสู่เขาเราบ่คล้องได้สอนละตกลกนอนผู้เดียวน้องผู้เดียวน้อง
หมุน เออ
โอ้
โอ้
ยหมอ
สุดยอดสุดยอด
ม่วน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 
โอ
อันนี้หมอ้เค
อันนี้หมอแค่เนาะ
หมอแคนนี่หมอแคนโอ้ด้วยกันอ่ะ
หมอแค่ เออเอาหมอแค่
อ้าว
อาหมอพี่โมก็พักมาละเนาะเอฟที่ทุกฐานทุกคน
สนุกดีจ้ะคุณยายเอาสัก
สนุกสนุก
เอ
ก่อน
อ
ยายจ๋าอวยพร
เอาอีกสักก่อน
จังบากับพี่ใจเอ้ยจังไม่เลว
ให้ลุงวันเกิด อวยพรให้ลุงหน่อยเด้อ
เดี๋ยว
เห็นหน้าละขามาละยิงเป็นแหวนเป็นแหวนแล้วจังเอาใส่คอย
<laughs> กำลังสาว
เป็นซอยจังเอาใส่คอจังมาโตสะลอหลอง โตสะลอหลองโอ้ลืมอะไร กินดอกให้ส่งข้าวสาวนางลำสิมานั่งไกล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 แล้วบ่ได้มันอุ่นใจนั้น
นานานั่นวน
นะ
บ่ได้มันอุ่นใจนั้นละนานะนวลนา ทั้งตาและผู้ชักขีรีขอเป็นแฟนชายบ่เอาพี่แล้วขอเป็นเมียพี่บ่เอาบ่บ่เอาบ่
โอ้
โอ้ เฮ้ยโอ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 ้ยหมอแคนน่ะอุ้ย
เต้นเต้นตีละ
แคนหมอแคน
ละลีละเต้นตีละ
ถ้า
เออ
เต้น
มีแคนจริงๆนะแกสนุกมากเลยนะ
โอ้ได้หมอแค่เด้เนาะคัดแต่ละคักเนาะ
โอ้
ได้หมอแค่เด้
ย โอ้ นี่นี่
เออหมอแค่อันนี้ตีละเตนตีละเตนละละลีละเตนตี
อ่า
เออ
ละเตนละลีละเตนเอาหมอหมอแค่ทั้งสองแล้วบัดนี้
เออ
ยายคะ
ไอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไงคุณยายอ่ะ ให้พรลุงหน่อยวันเกิดลุงวันนี้น่ะ
จ้า
วันเกิดลุงพล
ชิโร่นี่บ่
นี่อ่ะพูดเลยพูดตรงนี้เลย
อ่ะ
เออ
นี่นี่เลยอ่ะพูดเลย
พูดอยู่นี่ก่อนก็ได้จ้ะ อ่ะ
ขอให้
ยังไม่สูดดาลำ
ยังไม่
เนี่ยเรายังไม่สุด
บอก
จุดบ่
อวยพรให้ลุงเสียก่อนจังหน่อย
เออ
อ่ะ
อ้าว
ถ้าลูกพูดมาคุณบอกลูกป่วย
เอาโอยเดี๋ยว
นี่ตอน
นี่บอก
นี้แหละ
นี้แหละเอาตอนนี้
ป่วยเลยจ้ะ
เอาเลย
เลยตอนนี้แหละ
อาสา ธุเด้ออีกที่ลุงพลเด้อความเจ็บเจ้าจะได้ความใครเจ้าจะมีเด้อเจ้านอนหลับเขาได้เงินพันนอนฝันเขาได้เงินหมื่นนอนตื่นเขาได้เงินแสนเบนมือมาเขาได้แก้วมณีโสดคนหายยามาผ่าน
เอาพอพรลุงพล
<coughs> มานหายยามาเบดเจ้าเด้อ ไปทั้งน้ำมือได้ผู้ช่วยเหือไปทั้งเหนือได้ผู้เฮงข้างไปกลางบ้านเธอได้ผู้เฮนำเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆแม่ที่ทุกคนนี่ล่ะ
อืม
จ้า
จ้า
ค่ะ
อวยพรวันเกิดวันนี้วันเกิด
จ้า
วันเกิดลุงพลอวยพรวันเกิดใหม่
อวยพรวันเกิดให้ลุง
ขอให้ลุง
อวยพรวัน
เออ
พลมี
เกิดลุงพล
เออเออ
สุขภาพแข็งแรงนะยาย
อ้าว
ให้ลุงสุขภาพแข็งแรง
ให้ลุงพลมีสุขภาพแข็งแรง
เออให้ลุงพลมีสุขภาพแข็งแรงค้ำคูณล้ำรวยเด้อจ้าเด้อ
เออ จ้ะ จ้ะ
เอาอีกคนหนึ่ง
มาเอาอีกก่อนนึงบ่
อาก่อนหนึ่ง
เอาอีกก่อนนะ
ยายบ่เมื่อยบ่จ้ะ
มีได้น้อยได้
โอ
ไม่ได้เหนื่อยเนาะโอเค
ไม่ได้หมุนยาย
้
จ้ะ
เพียงเยอะละ
มีเลยเนาะ
บ่
ยาย
จ้ะงั้น
กลัวกลัว
มักหมุนเทเด้อ
กลัวยายเหนื่อยนะ
ที่ได้แต่ยายเท่าเดี๋ยวนี้น่ะ
เป็นอย่างนี้เตย
จ้ะ
มีชู้จะขอจะปาลำให้ท้อง
เตยนี่
มีชู้จะขอจะปามีพันลายาจะขอจะดินหามันไหล
นานๆทีนานๆทีจะมีความสนุกสนานนะคะ
คอยดึงละแม่จันละวันเพ็ญช่วยเด่นละงามตา
ค่ะ ยาย โทแกเป็นคนสนุกอยู่แล้วนะคะ
ใจตาพี่จะตกตามตัวละตายน้อยละคอยใจตาย
ของเจ้านี่มันเป็นอหย่างนี่
อ้าว
น้อย
มันเป็นอะไร
มาทางไหนได้นี้
ละคอย
เพื่อนลำจะผู้ใหญ่
จบ
ผู้ใหญ่ลำ
คนนี้
มันจะมาก็ได้ลำนะผู้ใหญ่
รับผู้ไทยอีเนาะ
เออ
ซื้อซิเลอร์
โอ้เดโนเอฟซีทุกคนเฮาเอ้ยความเจ็บเจ้าอย่าได้ความใครจะยามีเดิม <coughs> โอ้เดโนเอฟซีเอ้ยพาเดมาสมช้าง ก็ขอคำดำหน้าห่างเฮาเยอะโอ้ยมีหมุนดิ
อ่า
ดำกกเดียวพัดได้มอก็เดียวได้กระตาเดดำสีหาเฮอเพลือเราพัดได้ ขายเลยเราพัดได้ขาย
เออ
หมดแล้วบอก
มาแล้วเออใส่หมดแล้ว อ้าวงั้น ค่ะงั้นคลิปนี้เราก็
โอ้ได้หนอบาไปไปเอ้ย
อ่า
เพอว่าบ้านกกอกหาจะสูแข่งเข้ามาเบิ่งเด้
ยังไม่ถึงรอบจ้ะ
กกโกยังสนร้อนกงม่อนยังใส่ลายเห็นแต่นกเห็นปลาไปบินลายเขาเสือดอนไปบินลายเขาเสือดอน
เออ อ่ะ
โอ้ได้นอขันมันค่อยไปเจอพัดไปเนินมีเห็นเพอเด้บ่าว เอฟซีเอ้ยรู้หลานเอฟซีเอ้ย เห็นแต่แมงกะเบอพัดบินความผู้มากคือเด้ รู้หลานเฮาเอ้ย
อืม
ไปบันนี้ไปแล้ว
จ้าไปแล้ว
จ้ะปะเราไปตรง
งั้นคลิปนี้เราพอแค่นี้นะคะการอ่าม่วนของผู้เฒ่านะคะค่ะคนเฒ่าคนยาย เอ่อยายอะไรนะชื่อจริงเรายาย ยายเว
เราอวยพรให้ทุกท่าน
ค่อยเรียกแต่ยายโท อ๋อยายเวก็คือลำจบไปแล้วนะคะค่ะความสนุกสนานของยายเวนะคะคนแก่คนเฒ่านะคะเผื่อเผื่อนานๆทีจะได้มีความสุขสนุกสนานแบบนี้นะคะงั้นคลิปนี้เราพอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ย่าหนิงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ